ค่ะจะมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ ไวแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ favorite ประจำเดือนมกราคมนะคะ ใช้บ่อยใช้แล้วชอบนะคะ ปีใหม่มานี่เข้าเดือนมกราเดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นวาเลนไทน์อีกแล้วนะคะไวมากนี้เนี่ยมาแปลกกว่าวันอื่นนะคะ เพราะว่ากล้องที่น้องแกมถ่ายอยู่นะคะ จะเป็นกล้องของ iPhone นะคะ พิเศษหน่อยก็คือใช้ iPhone ถ่าย ให้ดูกล้องตัวนี้ทุกคน ใครยังไม่ทราบว่าน้องแกมไปถอยกล้องมาใหม่นะคะ ก็คือขายตัว Sony เอ ห้าพันหนึ่งร้อย ไปแล้ว เราอยู่กับ Sony เอ ห้าพันหนึ่งร้อย มาประมาณ สี่ ปีทุกคน แล้วกล้องมันรวนมากนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องตัวนี้นะ เป็น combination ที่แพงเวอร์ ว่ามันแตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นงาน full frame แบบ mirrorless นะคะ ตัว body เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มีจอ flip screen สามารถแบบถ่ายเห็นตัวเองได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เหมาะกับการถ่ายนอกสถานที่เท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถนะ <laughs> ถ้าถ้าใครแบบสามารถแบบถือกล้องหนักๆได้นะคะ ก็เลนส์ตัวนี้ที่แกมได้มาเนี่ยโอ้ย ถ่ายรูปแล้วฟริ้งมาก ต้องทำงานนะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นกล้องที่แกมใช้ ซึ่งไม่ผิดหวังเลย ซื้อมาแล้วคุ้มราคามาก แต่ก็ ก็นั่นแหละ เจ็บตัวกันไปสาหัสทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ favorite อีกอันหนึ่งก็คือ contact lens รุ่นนี้ทุกคน เหมาเข้ามาทั้งหมดเลยสี่สีนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าจะเกิดอาการแห้งนิดนึงเวลาใส่ แต่ว่าเป็น contact lens ที่แบบ ดูเป็นธรรมชาติมากแล้วทุกครั้งที่ใส่อะก็จะมีคนถามว่า เฮ้ย ใส่ contact lens ของอะไรนะคะ หรือว่าแบบความความกลมของ contact lens เขาอะมันแบบเฮ้ยเหมาะกับเหมาะเหมาะกับรูปตาเรานะคะ สกินแคร์เยอะ พูดถึงอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้แยกแตกตัวออกมานะคะ Pomade นะคะของ Mister Barber ตัวนี้นะคะ เนื่องด้วยเราไปเดิน EVEANDBOY ทุกคนแฟนก็รอเราเราก็ไปเจอสิ่งนี้ แล้วก็ได้สิ่งนี้มา เราขโมยเขามาใช้ลองแล้วแกมชอบมาก เพราะว่าอะไรรู้ปะเขาจะเป็นเจลอย่างนี้ทุกคน นี่เขาดีมาก เขาดีมากเก็บรูปผมเราได้นะคะ แล้วก็ทำให้ผมเราอะดูเป็นทรงมากยิ่งขึ้น น้องแกมก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดเลยค่ะ เดือนมกรานะจ๊ะที่ว่าแกมมีสกินแคร์เยอะใช่ป่ะ แกมก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ซื้อสกินแคร์เยอะๆนะคะ คือไม่อยากซื้อมาตุน อยากซื้อให้มันใช้ทันอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่อสกินแคร์แกมเริ่มหมดพอดีนะคะ เราก็เลยหาสกินแคร์เซตใหม่นะคะ ตัวแรกที่น้องแกมใช้มาตลอดเดือนนี้นะคะ ได้ทำรีวิวเต็มๆไปแล้วนะคะ คือตัวนี้ค่ะ L'oreal นะคะ Revitalift Pro-retinol Serum นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวหลักๆเลยที่ใช้ประจำเดือนนี้ทุกคน Retinol นะคะ ผสม Anti Wrinkle Essence นะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ จะช่วยในเรื่องแบบกระตุ้นคอลลาเจนนะคะทำให้ร่องรอย ริ้วรอยลดเลือนลงนะคะความรู้สึกว่าเราใช้ตัวนี้แล้วอะร่องตรงนี้ของเราอะค่ะ มันลดไปเยอะมาก แล้วก็เวลาเวลาลงรองพื้นอะเห็นเลยว่าผิวเรามันดีกว่าเดิม แล้วเวลาจับผิวเราอะจะมีความรู้สึกว่าผิวเราฟูกว่าเดิมนะคะ เป็นเรตินอลตัวหนึ่งที่ราคาดีมากนะคะ ตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วสามารถใช้คู่กันได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานมอยเจอไรเซอร์ธรรมดา เอ่อ Innisfree Blueberry Rebalancing Skin นะคะ ก็คือสามารถใช้คู่กันได้นะคะ ตัวนี้ที่แกมชอบมากเพราะว่าเนื้อเขาบางมาก ที่เพิ่งเริ่มใช้สกินแคร์นะคะ ผิวอ่อนๆอะไรเงี้ย สามารถใช้ได้ แล้วก็ใครที่อยากได้ความชุ่มชื้น เติมค่า พี เอช ให้กับผิว ไม่อยากให้ผิวแห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่อยากให้ผิวมันจนเกินไปนะคะ ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แบบเนื้อบางมากนะคะ สามารถใช้เช้าเย็นได้เลยนะคะ หรือจะลงก่อนแต่งหน้าแล้วก็แต่งหน้าตามได้เลย ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าชอบนะคะ ตัวต่อไปเป็นสิ่งที่ ใช้บ่อยแต่ไม่แน่ใจว่าควรจะแนะนำให้ทุกคนไหมได้ทำรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ Fenty Skin นะคะ Hydra Vizor นะคะ เขาเป็น packaging ที่แบบเราสามารถหมุนขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วแกะ แล้วก็มี refill ขาย แต่พอใช้ไปเรื่อยๆ เริ่มคิดถึงความจำเป็นของผิวเราอ่ะ มันเริ่มแบบจริงแล้วตัวนี้ก็ไม่จำเป็นหรือเปล่า <laughs> ที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นงานมอยเจอไรเซอร์ผสมครีมกันแดดนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ เท่านั้นทุกคนให้เนื้อเป็นงานแบบ ผิวดีมาก อันเนี้ยน่ะ ก็คือแบรนด์อื่นหาไม่ได้จริงๆ เขาจะให้งานอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คือถ้าสมมุติว่า ใช้อันเนี้ย แล้วออกจากบ้านอะผิวหน้าก็คือดูดูสุขภาพดีขึ้นมาได้จำเป็นไหม อาจจะไม่ได้จำเป็น พอน้องแกมทาตัวนี้แล้วนะคะ แกมก็ยังทาครีมกันแดดควบคู่ไปด้วยอยู่ดีนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยได้มาช่วงประมาณเดือนธันวา แล้วก็คิดว่าเฮ้ยอยากลองใช้มาเรื่อยๆก่อนนะคะ พอมาประมาณต้นเดือนมกราเนี่ย แกมก็ต้องต้องใช้อันนี้นะคะ ก็เลยหยุดตัวนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้คือ YSL Pure Shot นะคะ ไปโดนป้ายยามาจากกลุ่มเครื่องสำอางแพง แล้วก็กลุ่มรีวิวครีมแพงของพี่เอ็มมานะคะ มีแต่คนพูดถึงตัวนี้เยอะมากจนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคัน ฉันแบบไม่ได้แล้วตัวเนี้ยต้องโดน เป็นเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้จะเป็นงานเซรั่มแบบเป็นงานผลัดเซลล์ผิว มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ นะคะ แล้วก็เป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่อ่อนโยนมาก กลิ่นเนี่ย พอแกมเห็นป้าย YSL อ่ะ ทุกคนแกมแบบ กลิ่นมันต้องมันต้องเตะจมูกแน่เลย แต่ว่าอ่อนโยนมากเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสองชั้นใช่ไหมนี่ชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ เวลาจะใช้ก็คือเขย่าก่อน แล้วก็บีบเขาออกมานะคะ เนื้อดีมาก ละมุนแล้วก็นุ่มมากเหมือนผิวเด็กจริงๆนี่นะคะ คือเนื้อของเขา แล้วก็อันนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ oil ก็จริงแต่ว่าไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าเลยนะคะได้ไปซื้อตัว Double Serum มา ตัวนั้นเนี่ยแกมใช้แล้วแกมมีความรู้สึกว่าเขาทิ้งความมันไว้บนใบหน้าแกมแบบอยากเอาออกอะไม่ไหวจริงๆ มีความรู้สึกมันมาก แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ยิ่งใช้ผิวยิ่งแบบดูเด็กดูดี คุ้มราคามาก คุ้มราคามากนะตัวต่อไปนะคะ อันนี้อยู่ใน Favorite คือพูดถึงใน Favorite ประจำปีด้วยนะคะ อันนี้คือ Hourglass Ambient Light ก็คือใช้จริงใช้มาตลอดทั้งเดือน เป็น palette หนึ่งที่ถ้าใครอยากให้ทำรีวิวเต็มๆว่าแบบใช้ยังไงสามารถแจ้งมาได้นะคะ ชอบมากเพราะว่ามีแป้งเซตให้สองตัวนะคะ ทาไปแล้วผิวจะดูเบลอมาก เขาจะไม่ได้ช่วยควบคุมความมันนะทุกคนจะเป็นงานแบบแป้งเซตแบบให้ผิวดูสวยๆ ดูเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นงานไฮไลท์มี shimmer ขึ้นมาหน่อยเป็นสีๆนะคะสองอันนี้จะเป็นที่ปัดแก้มแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น bronzer บางครั้งแก้มก็เอา bronzer มาปัดแก้มเหมือนวันนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเงาที่เพื่อนๆเห็นอะเป็นงาน bronzer ตัวนี้เฮ้ยทั้ง palette เนี่ยคุ้มมากราคาแบบ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าคุ้มจริงๆ ชอบใช้มาตลอด คือแกมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆสามารถไปเปิดดู swatch ใน Google ได้ แต่ว่า swatch ใน Google ก็ยังไม่สวยเท่าเห็นจากผิวจริงๆ เพื่อนๆต้องเห็นผิวจริงๆเวลาทาตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเวลาแบบ อืม อย่างเงี้ยมองไม่เห็น แต่ว่านั่นแหละดีจริงอะไรจริงนะคะ อันนี้มีความรู้สึกว่าคนที่ปากแห้งๆอ่ะอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเขาก็มีความเป็นคราบพอสมควรแต่ว่าแกมเนี่ยโอเคมาก คืออันนี้ของ Espoir นะคะ packaging เป็นอย่างนี้เลย สีอันนี้เนี่ยคือสี พี เค หรือ อาร์ เค ไม่รู้ ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ เป็นสีชมพูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ให้ทุกคนดู แต่ว่าเวลาทาออกมาแล้วนะคะ นี่ เขาจะได้งานแบบ คือต้องบอกก่อนว่าเนื้อเขามีความหนาพอสมควรทุกคน เป็นเนื้อ matte นะคะ อาจจะแห้งไปสำหรับปากบางคนนะ แต่ว่าสำหรับแกมเวลาทาไปแล้วอะเขาจะให้เนื้อที่หนาแล้วเกลี่ยได้แล้วดูเป็นฟุ้งๆ ดูนัวมากเวลาทา อืม ก็คือชอบใช้ตลอด พกไปไหนมาไหนด้วยตลอด เพราะว่าตื่นสายตลอด <laughs> Cutepress Eye and Cheek นะคะ ชอบเพราะว่าอะไรรู้ปะ ใช้ง่ายมาก อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่แกมชอบมากนะคะ อย่างแรกเลยคือ palette เขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะทุกคน แล้วเนื้อดีมาก เนื้อดีมาก pigment มากนะคะ มีอายแชโดว์มาให้สี่สีนะคะ มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer จริงๆแล้วแค่นี้ก็คือจบได้แล้วนะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นที่ปัดแก้ม ซึ่งที่ปัดแก้มอันเนี้ยสวยมาก สวยลืม คือทาแล้วแบบแก้ม แก้มแบบแก้มดูนัวมาก เป็น palette หนึ่งที่แกมใช้ ใช้รวมกันแล้วแบบ เออ ลุคมันแบบเขาคิดมาให้เราแล้วทุกคนของวันนี้ อันนี้คือ Duo Eyeliner Mascara นะคะของ Bewild ได้ลองใช้แล้วชอบจริง มีความรู้สึกว่า ติดทนนานไปไหน ติดทนนานลืม ติดทนนานมาก แกเป็นคนที่มีขนตาแล้วก็เปลือกตามันมากทุกคน ได้สิ่งนี้เข้าไปนะคะ แกมชอบเพราะว่าเขามีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ชอบสี ชอบสีน้ำตาลมากเพราะว่าดูเป็นธรรมชาติ ไปแล้วนะคะสำหรับ Favorite ประจำเดือนมกราคม ถ้าเพื่อนๆมี favorite อะไร แล้วอยากให้แกมลองคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ส่วนคนไหนนะคะที่ขอตัวรีวิวแป้งของ Fenty Beauty ไว้นะคะ น้องแกมมาทำให้แล้วนะทุกคน เดี๋ยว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 วิดีโอรีวิวกำลังจะคลอดนะคะนะนี่น้องแกมลาไปก่อนตอนนี้ดึกมาก น้องแกมขอตัวลาไปนอนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ